สวัสดีค่ะ วันนี้หมอกลินจะมาพูดถึงอาถรรพ์เลขสิบสามนะคะ อาถรรพ์เลขสิบสาม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง กล่าวก่อนนะคะว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ หมอกลินก็ได้พิสูจน์ ได้วิเคราะห์ศึกษาค้นคว้า และก็ดูเรื่องราวต่างๆมากมาย ที่เกิดขึ้น ใน เรื่องของอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเรานี้แหละค่ะ เดี๋ยวหมอกลินจะเล่า นะคะว่ามี อะไรบ้างที่เกิดขึ้น ค่ะ รหัสเลขลับ ลับลึกที่ซ่อนอยู่ในชื่อและสกุลและเบอร์โทรศัพท์ของผู้ใดนะคะ เลขสิบสามเนี่ยมักจะมีเงาอุบัติเหตุ เป็นเลขที่ขัดแย้งเป็นเลขร้อนนะคะ จะทำให้เราขาดความรอบคอบ ประมาทโดยไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณนี้นะคะ และเลขสิบสามเป็นพลังของเลขหนึ่งคือดาวอาทิตย์เมื่อมาอยู่คู่กับดาวอังคาร ความร้อนคู่กับความแข็งขืนเนาะมันก็เลยกลายเป็นเลขที่ค่อนข้าง มีอาถรรพ์อาถรรพ์ประมาณนั้นนะคะ สังเกตได้นะคะชาวต่างชาติหรือประเทศอื่นๆที่เขาเชื่อในเรื่องเลขตัวนี้ เขาไม่มีลิฟต์ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับเลขสิบสามเลยห้องพักก็ไม่เอาเลขสิบสามชั้นของตึกต่างๆก็ไม่มีชั้นที่สิบสามนะคะที่ที่ที่เขาเชื่อกันนะคะและจะขอยกตัวอย่างเล่าเหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นที่ร้ายแรงที่สุดที่เกิดเคยเกิดขึ้นก็ไม่เชิงที่สุดมากคือหมายถึงว่าร้ายแรงมากที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะคะ ก็หลายท่านคงจะเคยได้ยินข่าวเนาะที่ว่ารถเบนซ์พุ่งชนรถฟอร์ด บนกลางทางด่วนเลยอะไฟลุกแล้วก็ รถคันที่ถูกชนก็เสียชีวิตเลยอะ ดิฉันก็รู้สึกว่าเอ๊ะตกใจเนาะแต่แต่ละเรื่องที่มีเรื่องที่ร้ายๆเกิดขึ้นก็เป็นคนชอบศึกษาวิเคราะห์หาความรู้ทางด้านศาสตร์ก็จะนำชื่อ ทั้งสองฝ่ายทั้งผู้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 ที่เกิดอุบัติเหตุไปชนแล้วก็ผู้ที่ถูกชนนะคะ ปรากฏว่า ชื่อนำหน้าของผู้ที่ผู้ที่ชนน่ะ ชื่อนำด้วยเลขสิบสามเลยนะคะและสกุลนำด้วยสิบสาม ส่วนฝ่ายที่ถูกชนที่เสียชีวิตไปก็นำด้วยเลขสิบสามคือชื่อ และนามสกุลนำด้วยเลขสิบสามนะคะที่ที่ฉันเอาเรื่องนี้มาพูดต้องขออนุญาตนะคะไม่มีเจตนาที่จะ ที่จะเอามาพูดอะไรให้เสียหายอะไรทั้งนั้นนะคะเพียงแค่ยกมาเป็นอุทาหรณ์นะคะเกี่ยวกับเลขตัวเลขเลขศาสตร์นะคะ เอ่อ ปรากฏว่ามีชุด ชุดเลขสิบสาม ทั้งรวมกันแล้วตั้งสี่ชุดเลยนะคะ และจากพลังเลข พลังเลขเนี่ย เมื่อมันเยอะอะ พลังของเลขร้าย เลขอุบัติเหตุ เลขเงาอุบัติเหตุ เมื่อมา มาปะทะกัน มาใกล้ชิดกัน เหมือนดูดพลังนั้นนะดูดเข้าไปปะทะกันอย่างรุนแรงเนาะ แล้วก็น่ากลัวมาก ดิฉันได้นั่งบวกนั่งอะไรเสร็จก็พอค้นพบว่ามีเลขสิบสามถึงสี่ชุดนะ จะร้องลั่นบ้านเลยค่ะ ตกใจมาก แล้วก็ไม่น่าเชื่อเลย หลังจากที่ดูเรื่องนั้นเรื่องนี้บวกมาเรื่อยๆนะคะ บวกชื่อเวลามีคนบางคนที่แบบ มีการเกิดอุบัติเหตุ มีการทำร้ายกันฆ่ากันตายนู่นนี่นั่นนะ ดิฉันก็จะเอามาบวกดูทั้งนั้นว่ามีรหัสร้ายอะไรซ่อนอยู่ใน ในชื่อนะนามสกุลของแต่ละคนหรือไม่ แต่ก็ปรากฏว่า ทั้งนั้นเลยนะคะ ล้วนแล้วแต่ทั้งนั้นเลย ก็เป็นเรื่องที่แปลก จนกระทั่งมีความรู้สึกเชื่อมากเลยค่ะ เชื่อจน จนแบบเออกล้าที่จะ ออกมาพูดนะคะ ปกติก็ศึกษาในด้านนี้มาก็นานนะ หลายปีทีเดียวเลยแหละ แต่ก็ยังไม่ได้ เอ่อ ก็คือ คือไม่กล้าที่จะออกมาพูดอะไร เพราะบางทีมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ ความเชื่อความอะไรส่วนบุคคลนะ เกี่ยวกับโหราศาสตร์ อะไรบางคนก็เชื่อ เชื่อแล้วก็นำไปแก้ไขและปฏิบัติเขาก็ดีขึ้น แต่บางคนไม่เชื่อก็ปล่อยไปตามกรรม บางครั้งเขามี มียถากรรมของเขาอะบางที เอ่อ ญาติมิตรพี่น้องเราเนี่ย เรา เราเห็นแล้วว่า เออ เขาอันตรายจังเลย แล้ว เอ่อ เดี๋ยวเขา เขามาเยี่ยมบ้านทีเขาก็เกิดอุบัติเหตุ ยกตัวอย่างน้องชายนะคะ คนหนึ่งที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันอะ แล้วเขาก็จะ รถเขาก็จะลง มอเตอร์ไซค์เขาล้ม เขาก็เจ็บอยู่ตลอดเวลา ไอ้เราก็กลัวเป็นห่วงว่า ถ้า ถ้ามันผ่านไม่ได้เหมือนทุกครั้งอะ มันแค่เจ็บ แค่เจ็บ แล้วก็มันก็หาย โอเค แล้วก็มาเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีก อ่ะ แล้วก็พอเปลี่ยนชื่อให้ เขาก็ไม่เชื่อ เขาก็ไม่ เหมือนกับเขาไม่ยอมเชื่อ เขาก็จะ เขา เขารักในชื่อเขาอะ ชื่อเขาบอกออกมาเลยเป็นเลขสิบสามเลยค่ะ เขาเกิดอุบัติเหตุตลอดเลย แต่เขาก็ยังไม่ยอมเปลี่ยน ก็ปล่อยเนาะ อันนี้เป็นเรื่องของบุญกรรมของแต่ละคน เราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้นะคะ ที่พูดนี่ไม่ได้แนะนำว่าทุกคนจะต้องไปเปลี่ยนชื่อหรืออะไรยังไง ขึ้นอยู่กับความเชื่อ และต้องการที่จะลองดูว่าชีวิตตัวเองจะดีขึ้นไหม หรือว่าจะเป็นอยู่อย่างนั้นซ้ำซากเนาะ เอ่อ แล้วก็ มันทำให้ดิฉันได้เชื่อนะคะ หลายๆครั้งที่เห็นข่าวร้าย ก็จะทำเอาชื่อมาบวกมาตรวจก็จะพบเลขร้ายซ่อนอยู่แทบทุกรายเลยนะคะ เอ่อ กรณีมีอยู่ข่าวอยู่ครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะ ที่ตึกของโรงแรมในจังหวัด จังหวัดหนึ่ง อ่ะ จังหวัดโคราชนั่นแหละค่ะ เกิดโศกนาฏกรรมที่หนักหนามาก และมีคน คนเจ็บ คนเสียชีวิตเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนั้นเกิดขึ้นคือศุกร์สิบสามเลยอะค่ะ เออ อันนี้ก็แอบ แอบตรวจ แอบดูค้นดูศึกษาดูอยู่มาตลอดนะคะ และก็รถที่ เอ่อ ที่เกิดอุบัติเหตุอะดิฉันก็เคยสังเกตนะคะมักจะมีเลขสิบสามที่อยู่ในป้ายทะเบียนรถ ค่ะบางครั้งไม่ได้มีสิบสามตรงๆแต่ก็จะมีรหัสซ่อนลึกเข้าไปอีกคือเลขสอง สองตัวมาบวกกันเข้าเป็นสิบสามอันนี้ก็จะเบาลงหน่อยแต่ถ้าสิบสามตรงๆเลยนี่คืออันตรายมากนะคะ เอ่อทะเบียนรถนะคะแล้วก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลหรือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะแต่บางครั้งนะสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะในโลกใบนี้นะใช่ว่ามันจะไม่มีนะคะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แล้วกันนะคะขอให้ทุกคน ปลอดภัยนะคะไปไหนเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยปลอดโรคปลอดภัยทุกประการนะคะระวังรักษาตัวเองสุขอนามัยต้องระวังนะคะเพราะโรคโลกของเรายังมีโรคร้ายโควิดอยู่นะคะทุกวันนี้ด้วยความปรารถนาดีจาก Grint Unlock นะคะขอบคุณมากค่ะคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าอีกมีเลขอาถรรพ์อะไรอีกมากมายนะคะในโลกใบนี้ที่ซ่อนอยู่เราค้นพบแล้วเราก็อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะถ้าแก้ไขอะไรได้ในชีวิตระมัดระมัดระวังตัวเองไม่ประมาทมันก็จะดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ